กราบสวัสดีด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี อาร์ วี Channel และเราอยู่ในเกม Cabal Infinite Combo นั่นเองครับผม และสำหรับในคลิปนี้ครับผมจะเป็นคลิปที่เราจะมาบอกว่าการลงดัน ดี วาย เนี่ยนะครับก็คือดันนี้เลยนะครับ เราได้กำไรเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้นะในตัวผมจะในคลิปนี้นะครับจะมี สอง แบบก็คือจะเป็นการปล่อยบอทนะครับและการลงมือ เพราะว่าอะไร เพราะการเล่นมือเนี่ยผมสามารถจบดันได้นะครับแต่ปล่อยบอทเนี่ยผมไม่สามารถจบดันได้จริงๆ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะโหดมากๆนั่นเอง ดัน ดี วาย เนี่ยเข้ามาสักพักแล้วนะนะครับสำหรับดัน ดี วาย นะครับเข้ามามาสองอาทิตย์ถึงเกือบเดือนเดือนแล้วนะครับผมประมาณนี้เลย ค่าดันนะครับผมตอนนี้จะอยู่ สาม ล้านนะครับแล้วก็ เอ พี หนึ่งร้อย บวกกับ Chaos Core อีก ห้า เม็ดนั่นเองซึ่งราคาตอนนี้ถ้าผมเฉลี่ยรวมๆแล้วนะครับผมจะอยู่ที่รอบหนึ่งประมาณ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด Forcegem บอกเลยว่าราคาค่อนข้างสูงมากๆนั่นเองนะครับสำหรับดัน ดี วาย นั่นเองครับแต่หิน ดี วาย นะปัจจุบันนี้นะจริงๆมันขึ้นขึ้นลงๆนะครับบางจังหวะเนี่ยมันก็ขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะแต่ตอนนี้นะครับราคามันอยู่เพียงแค่หนึ่งร้อยสิบ เท่านั้นโอ้โหบอกเลยว่าราคาอย่างกับขี้ราคาถูกจริงนะครับแต่หลายๆคนเอ้ยค่าดัน สี่ร้อยสามสิบเอ็ด เนี่ยแต่หินเนี่ยเม็ดละ หนึ่งร้อยสิบ เองนะครับเราจะได้กำไรอยู่หรอนะครับสำหรับดัน ดี วาย นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูนั่นเองครับว่าดัน ดี วาย เนี่ยเราได้กำไรกันสักเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นการลงมือนะครับผมหรือจะเป็นการปล่อยบอทนั่นเองครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูสรุปกันเลยดีกว่าครับผมปั๊บแล้วเราก็ไปลุยกันเลยครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำตารางมาให้ดูนะครับปรื๊ด นี่เลยครับผมสำหรับการลง ดี วาย ของผมนะครับผมด้านบนนะจะเป็นการปล่อยบอทส่วนละด้านจะเป็นลงมือนั่นเองนะครับจำนวนนะครับผมถ้าเราปล่อยบอทเนี่ยผมจะได้ประมาณรอบหนึ่งประมาณแปดสิบกว่าเศษก็คือประมาณแปดเม็ดนะครับราคาตอนนี้นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเท่ากับว่ารวมหนึ่งรอบเนี่ยผมจะได้ทั้งหมดแปดร้อยแปดสิบแปด Forcegem นั่นเองนะครับผมแต่นะครับวันหนึงเนี่ยมันลงได้ประมาณสิบรอบนะครับผมเฉลี่ยแล้วนะครับผมจะได้ไป แปดพันแปดร้อยแปดสิบ หักกับค่าดันนะครับผมทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบเอ็ด Forcegem เราจะได้กำไรประมาณวันหนึ่งประมาณ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบ Forcegem นั่นเองครับแต่นะครับถ้าสมมุติผมเล่นมือเนี่ยวันไหนผมฟิตฟิตผมรู้สึกว่าเอ้ยเหงาจังเลยอยากเล่นมือนะครับผมจะได้ประมาณสองร้อยเศษได้นะครับตอนหนึ่งรอบก็คือจบดันนั่นเองนะครับผมราคาเม็ดละหนึ่งร้อยสิบนะครับผมรวมเนี่ยรอบหนึ่งผมจะได้ประมาณ สองพันสองร้อยยี่สิบ นั่นเองครับปล่อยหนึ่งวันเนี่ยได้ประมาณสิบรอบนะครับเท่ากับผมจะได้ต่อวันเนี่ยจะอยู่ประมาณ สองหมื่นสองพันสองร้อย Forcegem นะครับหักกับต้นทุนแล้วนะครับประมาณ สี่พันสามร้อยสิบ นะครับผมจะได้กำไรทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ Forcegem บอกเลยว่าเยอะมากนะในมุมมองผมใช้เวลาไม่เยอะนะครับผมใช้เวลาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่สำหรับการลงสิบรอบนั่นเองแต่ก็ได้เฉลี่ยแล้วรวมๆเนี่ยตอนนี้เลยนะครับผมใน Forcegem เนี่ยเขารับกันประมาณ สี่สิบแปด บาทนะ ผมว่าถ้าผมได้อยู่ประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ บาทเลยนะสำหรับการลง ดี วาย ลงมือนะครับกับการลงมือนั่นเองครับส่วนถ้าเราปล่อยบอทเนี่ยเราจะได้อยู่ประมาณสัก ยี่สิบ บาทบวกลบนิดหน่อยนะครับผมประมาณนี้แต่ ดี วาย เนี่ยเราก็ใช้เวลาลงแค่แป๊บเดียวนะพูดง่ายๆว่าใช้เวลาลงไม่นานนั่นเองนะครับเราสามารถเอาเวลาไปปล่อยแจกเขียวนะครับหรือว่าพอหมดแล้วเราไปปล่อยหนึ่ง สี่ ห้าหุ่นยนต์นะครับหรือจะเป็นดันหลายๆดันที่บอกเลยว่าได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆในหนึ่งวันนั่นเองนะครับสำหรับ Cabal Infinite Combo นั่นเองครับแต่หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยตองมึงใช้คอมพิวเตอร์นี่นะครับแต่ตอนนี้ครับผมบอกไว้เลยเรามีแอปดีๆมานำเสนอนะครับผม แต่สำหรับใครนะครับที่มีมือถือเพียงเครื่องเดียวแล้วอยากบอทแต่ก็ต้องใช้โทรศัพท์บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นติดโซเชียลหรือว่าทำงานทำการกับมือถือนั่นเองครับนี่เลยเรามีแอปดีๆมานำเสนอนะครับนั่นก็คือ UgPhone นั่นเองครับแอปที่จะช่วยให้คุณนะครับผมสบายกับการบอทมากขึ้น บอกเลยเกมมือถือสมัยนี้ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะต้องอาศัยการบอทเป็นหลักนั่นเองนะครับและแอปนี้จะเป็นแอปช่วยให้คุณได้บอทได้แบบสบายใจนะครับโดยที่ไม่ต้องกลัวเลยว่าโทรศัพท์คุณที่แบบแพงๆเนี่ยจะแบตเสื่อมนะครับหรือโทรศัพท์พังนะครับหรือแม้แต่กระทั่งนะครับคนที่ต้องทำงานกับมือถือเล่นโซเชียลทั้งวันไม่ต้องกลัวเลยสำหรับแอปนี้ครับผม UgPhone ช่วยคุณได้นั่นเองครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าช่วงเวลานี้นะครับเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสและก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับทาง UgPhone นะครับจัดให้เลยกับโปรโมชั่นลดราคามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกแพ็กเกจเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น UVIP GVIP MVIP SVIP นะครับผมลดไปเลยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเริ่มนะครับ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้และที่สำคัญไปกว่านั้นยิ่งสมัครหลายเดือนยิ่งคุ้มค่ามากๆราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละเจ็ดบาทเท่านั้นนั่นเองนะสำหรับใครที่ใช้ iOS นะครับผมต้องใช้ผ่านเว็บเท่านั้นนะครับและก็จ่ายผ่านเว็บนะครับผมแต่จริงๆแล้วการใช้งานผ่านเว็บก็ค่อนข้างสะดวกสบายไปอีกแบบหนึ่งครับสามารถไปทดลองใช้งานกันได้เลยนะครับผมแต่ถ้าใครนะครับผมที่เล่นแล้วอยากโหลด UgPhone หรือว่าโหลดไม่เป็นนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาสอนวิธีการโหลดดีกว่าครับผมไป นี่เลยนะครับผมสำหรับวิธีการโหลด UgPhone ก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับใครที่ใช้มือถือนะครับหรือว่าจะเป็น Nox หรือว่าจะเป็น Emulator อะไรก็แล้วแต่นะครับเราสามารถเข้าไปที่ตัวที่โหลดแอปในของคุณได้เลยถ้าอย่างเป็น Android เนี่ยก็จะเป็นเอ่อ Play Store นะครับส่วนถ้าเป็น Nox เนี่ยจะก็จะใช้เป็นศูนย์แอปได้เลยนะครับเราก็พิมพ์ไปเลยง่ายๆครับ UgPhone นะครับขึ้นมาอยู่แล้วนั่นเองครับก็คือแอปนี้เลยนะครับแล้วก็กดติดตรงติดตั้งไปเลยนั่นเองครับไม่มีอะไรยากมากมายนั่นเองครับการติดตั้งแอปนี่คือโคตรง่ายนะครับเพียงเพียงว่า UgPhone นั่นเองครับแล้วเราพอได้มานะครับเราก็กดเปิดไปเลยครับ อ่า พอเราเปิดมานะครับหน้านี้เลยนะครับเราก็ลูดไปด้านขวาสุดนะครับกดเริ่มนั่นเองนะครับแล้วเราก็ใช้วิธีการสมัครได้เลยนะครับผมแนะนำนะครับโหลดลิงก์ใต้โพสต์ได้เลยนะครับหรือนะครับเวลาเข้าใช้งานเนี่ยแนะนำให้ใส่โค้ด VRVSCH ได้เลยนะครับจะได้รับส่วนลดเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ได้เพชรฟรีด้วยนั่นเองนะครับผมไปะนี่เลยนะครับคลิกที่นี่เพื่อสมัครและเข้าสู่ระบบเพื่อรับของขวัญฟรีสำหรับผู้ใช้ใหม่นั่นเองครับไป นะครับผมแล้วก็สมัครผ่าน Google ได้เลยนะครับหรือว่าใครจะสมัครส่วนไหนก็ได้นั่นเองครับแล้วเดี๋ยวผมจะผ่านสมัครผ่าน Google เนาะกดเข้าไปนะครับผมเราจะล็อกอินนะครับก็กดสามารถเข้าไปล็อกอินไปได้เลย นะครับพอล็อกอินตรงนี้นะครับให้เราใส่โค้ดนะครับผมเป็น VRVSCH นะครับผมแล้วเราก็กดยืนยันครับ จริงๆแค่ใส่โค้ด VRVSCH ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมอย่างหนึ่งนะครับไงกราบขอบคุณมากเนี่ยเราจะได้สองร้อยห้าสิบเพชรได้เลยฟรีๆนั่นเองครับแต่ถ้าโหลดลิงก์ได้โพสเราจะได้เยอะกว่านี้ด้วยนะแล้วกดแลกได้เลยนั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับผู้ใช้ใหม่นะครับสามารถกดแลกได้ทันทีก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณใส่โค้ดของผมเนี่ยคุณจะได้สามารถทดสอบฟรีใครที่รู้สึกว่าเฮ้ย UgPhone มันใช้ยากหรือเปล่านะครับสามารถมาลองโหลดกันได้นะมันมีทดลองใช้ฟรีเพียงแค่ใส่โค้ด VRVSCH เท่านั้นเองโคตรง่ายนะครับสำหรับโปรนะครับด้านบนได้เลยนะครับผมการที่จะเลือกโปรโมชั่นเนี่ยอันแรกนะครับจะเป็น ยู วี พี จี วี ไอ พี นะครับผม เอส วี ไอ พี นะครับผมและตอนนี้นะครับทาง UgPhone มีจอใหม่เขาเรียกใช้คำว่าจอแล้วกันนะครับจะเป็นจอ MVIP นั่นเองครับอันนี้เป็นอันใหม่เลยนะถามว่าทำไมเพราะว่าเขาตอบโจทย์กับสำหรับใครหลายๆคนที่อยากเล่นเนาะนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ย เอส วี ไอ พี มันแพงไปนะครับหรือว่า จี วี ไอ พี เนี่ยมันไม่สะใจนะครับแต่ตอนนี้เขาเอา MVIP อันนี้คือใหม่สดๆร้อนๆเลยสามารถลองทดลองเล่นกันได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาแนะนำกันนะครับผมสำหรับ UVIP เนี่ยจะเป็นสาม core นะครับผมแล้วก็แรมจะเป็นสามกิกแล้วก็ความจำเนี่ยจะอยู่ประมาณสามสิบกิกซึ่ง UVIP เนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่บอทนะครับผมบอทเลยนะครับผมหรือว่าใครที่จะสร้างไลน์สอง ไอ ดี นะครับผมหรือว่าอยากมีสอง ไอ ดี ในเครื่องเดียวเนี่ยสามารถสมัคร UVIP ได้เลยนะครับผมแต่นะครับผมใครที่รู้สึกว่าเอ้ยอยากแรงขึ้นมาหน่อยนะครับผมสำหรับ จี วี พี เนี่ยจะเป็นสี่ core นะครับแรมสี่กิกแล้วก็ความจุเนี่ยจะอยู่ประมาณหกสิบสี่กิกนั่นเองนะครับก็คือจะดีกว่า UVIP นิดๆนั่นเองนะครับแต่ถ้าผมจะแนะนำนะครับขออนุญาตแนะนำเป็น MVIP นั่นเองครับคือสเปคเนี่ยผมบอกเลยว่าดีนะครับผมจะเป็นแปด core นะครับแรมแปดกิกแล้วก็ความจุที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนั่นเองครับคืออธิบายตรงๆนะครับสมัยนี้เนี่ยโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยส่วนใหญ่แรมเนี่ยจะอยู่เพียงแค่แปดกิกเท่านั้นนะครับและรุ่น MVP เนี่ยก็คือความแรงมันก็คือเป็นแรมแปดกิกเลยนะครับพูดง่ายๆว่าเราซื้อจออันเนี้ยคล้ายๆกับเรามีมือถือรุ่นใหม่ๆในมืออีกเครื่องหนึ่งนะนะครับบอกเลยว่าแม่งโคตรจะดีนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยแพงกว่า UVIP นะครับเพียงแค่เจ็ดบาทต่อวันก็คืออันเนี้ยแพงกว่าแค่เจ็ดบาทต่อวันต่อเดือนเนี่ยตกประมาณแค่สองร้อยกว่าบาทแต่เราเหมือนได้โทรศัพท์ที่แม่งรุ่นดีมากมากๆนั่นเองนะครับผมแต่สเปคเนี่ยผมได้คำเดียวดีกว่า UVIP ถึงสามเท่าเลยนะบอกเลยว่าแนะนำจริงครับสำหรับแพ็ค MVIP นั่นเองนะครับผมแต่นะครับผมสำหรับใครนะครับที่โหลดมาแล้วนะแล้วมีปัญหากับการใช้งานนะครับไม่ต้องกลัวเลยทาง UgPhone นะครับจะมีกลุ่ม Facebook นะครับ LINE และกลุ่ม Discord ด้วยนั่นเองนะครับสามารถเข้าร่วมกลุ่มนะครับหรือว่าใครมีปัญหาเนี่ยลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสามารถเข้ากลุ่มได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็สมมติเราลองทดลองให้ดูแล้วกันนะครับผมแล้วก็ซื้อเลยนะครับแล้วก็จ่ายปั๊บ อ่าออกกำลังโหลดนะครับแล้วก็รอเสร็จสิ้นแป๊บนึงจริงๆอ่ะผมแนะนำให้ใส่โค้ดของผมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเราเราได้เนี่ยมันจะสามารถใช้ทดลองฟรีได้แล้วบอกเลยว่าสะดวกสบายอ่ะใครที่กลัวใช้งานไม่เป็นอ่ะไม่ต้องกลัวเลยนะมันมีการทดลองใช้งานฟรีนะครับแล้วเราก็ลุยเลยครับอันนี้คือเราได้จอมาแล้วนะครับแป๊บเดียวเห็นไหมแป๊บเดียวนะครับแล้วตอนนี้กำลังรอ restart ครับไม่นานนั่นเองครับอ่าเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลยเขาก็จะอธิบายนะครับผมดาวน์โหลดเกมได้เร็วขึ้นจากที่นี่นะครับแล้วกดถัดไปนะครับคลิกปุ่มเพื่อดำเนินการเสร็จนะครับผมเสร็จปุ๊บนะครับเราสามารถโหลดได้ที่ Game Center เลยนะครับผมนี่นะครับขึ้นมาแล้วนะครับผมมันมีเกมให้เลือกเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับ Game Center แล้วเองนะครับของเราเนี่ยเราจะไปโหลดได้ที่เกมนี้เลยนะครับผมก็คือ Cabal Infinite Combo นั่นเองครับผม นี่แล้วก็จริงๆเราสามารถพิมพ์ได้เลยนะ อ่ะ เนี่ยพอเราพิมพ์ Cabal เนี่ยมันจะขึ้นมาแล้วนะครับผมสำหรับ Cabal Infinite Combo นั่นเองนะครับอันนี้เลยนะครับอันแรกแล้วก็โหลดมาเลยปึ๊บ อ่ะอันนี้นะครับผมต้องการติดตั้งหรือเปล่านะครับกดติดตั้งได้เลยนะครับ นี่นะครับผมแค่นี้นะครับผม Cabal เราก็จะขึ้นมาแล้วนะครับเราก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ เนี่ยหลังจากนี้ก็คือง่ายๆแล้วนะครับผมก็คือพูดง่ายๆมันก็เหมือนกับการที่เรามีมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่คุณเล่นกันนั่นแหละนะครับง่ายๆนะครับหลังจากนี้เราก็โหลดปกติเลยครับโหลดเกมเหมือนทุกอย่างปกตินะครับแล้วพอโหลดเสร็จเราก็เข้าเล่นเกมเราสามารถออกจากแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะครับโดยที่ตัวเกมเนี่ยยังบอทให้เราอยู่นั่นเองนะครับบอกเลยว่าโคตรจะสะดวกสบายนั่นเองนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมโหลด UgPhone โหลดลิงก์ใต้คลิปนะครับจะได้รับเพชร สี่ร้อยแปดสิบแปด เพชรนะครับหรือใส่โค้ด VRVSCH นะครับผมเอาไปต่อเวลาฟรีนะครับหรือว่าเพชรที่เราได้ก็คือสองร้อยห้าสิบเพชรนั่นเองนะครับบอกเลยว่าโคตรคุ้มนั่นเองอย่าลืมนะกรอกโค้ด VRVSCH กันด้วยนะครับผมและนะครับยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับย้ำกันอีกครั้งนะครับตอนนี้นะครับผมทาง UgPhone มีโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโคตรคุ้มนะครับต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่นี้ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้นั่นเองยิ่งซื้อหลายเดือนเท่าไหร่นะครับผมยิ่งคุ้มมากเท่านั้นเองครับเริ่มต้นเพียงแค่วันละเจ็ดบาทเท่านั้นนะครับไปลุยกันได้เลยนั่นเองนะครับผมยังไงนี่ไปแล้วใครที่ชอบคลิปแบบนี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยจะเป็นพระคุณมากๆอย่างนี้ผมไปแล้วกลาฝันดีราตรีสวัสดิ์เล่นเกมได้แต่พอดีนะครับอย่าลืมดูแลคนข้างและอย่าลืมโหลด UgPhone มาเล่นนะสำหรับใครที่รู้สึกว่ายุ่งและไม่มีเวลานั่นเองนะครับและมือถือมีเครื่องเดียว UgPhone ช่วยคุณได้นั่นเองครับบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกันจ้า